คุณผู้ชมครับรายการโหนกระแสวันนี้นะครับเป็นการพูดคุยกันกรณีที่มีข้อพิพาทกันภายในหมู่บ้านครับหลังเจ้าของที่ดินเนี่ยถูกชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยแจ้งความเอาผิดดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์ขโมยศาลพระพรหมครับในที่ดินของตัวเองเนี่ยนะฮะขณะที่ชาวบ้านก็มีการเปิดเผยว่าเนี่ยพวกเราเนี่ยกราบไหว้กันมาสามสิบปีแล้วศาลพระพรหมต้องเป็นสมบัติของส่วนรวมพร้อมกับเตรียมฟ้องปรปักษ์และที่ดินภาระจำยอมหมู่บ้านที่เกิดเหตุครับอยู่ย่านตลิ่งชันหมู่บ้านสวนผักวิลเลจครับโดยกลุ่มชาวบ้านเนี่ยอาศัยอยู่กันที่หมู่บ้านแห่งนี้มากว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วและก็พบว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีศาลพระพรหมอยู่ในหมู่บ้านตั้งนานแล้วโดยชาวบ้านทุกคนเนี่ยกราบไหว้ศาลพระพรหมนี้เป็นประจำทุกปีทุกเทศกาลไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ปีใหม่ทุกคนก็จะมารวมตัวกันทำบุญหมู่บ้านที่บริเวณนี้เพราะเป็นศาลพระพรหมประจำหมู่บ้านแต่จู่ๆครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมามีกลุ่มชายฉกรรจ์เนี่ย สามถึงสี่ คนขับรถกระบะตู้ทึบมายกศาลพระพรหมดังกล่าวออกไปโดยที่ชาวบ้านไม่รู้เรื่องกันเลยมารู้ตัวอีกทีคือศาลพระพรหมเนี่ยไม่อยู่แล้วหลังจากนั้นครับชาวบ้านจึงรวมตัวกันไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่มายกศาลพระพรหมไปและหากเจ้าของที่ดินอ้างว่ามีสิทธิ์ยกศาลพระพรหมนี้ออกไปตนก็มองว่าที่ดินแปลงเนี้ยมันตกเป็นภาระจำยอมและเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ไปแล้วอยู่ๆมายกศาลพระพรหมออกไปแล้วบอกว่าเป็นที่ดินส่วนบุคคลแบบนี้ไม่ได้ที่ผ่านมาเจ้าของที่ไม่เคยแสดงตัวหรือให้รื้อศาลพระพรหมออกเลยจู่ๆมายกศาลพระพรหมออกไปชาวบ้านมันใจหายเสียขวัญกันหมดแล้วเนี่ยขณะที่แถวบ้านนะครับในพื้นที่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าศาลพระพรหมนี้เป็นศาลประจำหมู่บ้านที่กราบไหว้กันมานานหลายสิบปีมีงานทำบุญหมู่บ้านเป็นประจำทุกปีชาวบ้านก็นำของมาถวายมาบูชาและช่วยกันทำความสะอาดเพราะศาลถูกยกออกไปแบบนี้มันรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างขณะที่คุณไก่ครับซึ่งคุณไก่เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ครับเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยเป็นคนสั่งลูกน้องให้ไปรื้อศาลพระพรหมดังกล่าวออกจริงเพราะศาลพระพรหมมันตั้งอยู่บนที่ดินของตนเนื้อที่ ยี่สิบ ตารางวาเป็นที่ดินมรดกที่ได้มาจากคุณพ่อคือคุณพ่อทรงหลังจากคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยก่อนหน้านี้เองพ่อได้ซื้ออาคารพาณิชย์ตรงจุดนี้เอาไว้ซึ่งมีโฉนดแยกออกมาเป็นที่ดินข้างๆอีกประมาณ ยี่สิบ ตารางวาต่อมาพ่อเนี่ยได้ขายอาคารพาณิชย์ไปเหลือแต่ที่ดินข้างๆ ยี่สิบ ตารางวา โดยเริ่มต้นเนี่ยคุณพ่อได้ซื้อที่ดินโดยแบ่งกรรมสิทธิ์คนละครึ่งกับผู้หญิงแปลงข้างๆชื่อคุณพัฒนาพรถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันคนละสิบตารางวา โดยที่ดินดังกล่าวเนี่ยมีการสร้างศาลพระพรหมเอาไว้ติดกับฝั่งของบ้านของคุณพัฒนาพร ต่อมาพ่อบุญทรงเนี่ยไปขอซื้อกรรมสิทธิ์ที่เหลือจากคุณพัฒนาพรทำให้สุดท้ายพ่อถือโฉนดที่ดินแปลงนี้ทั้งหมด คุณไก่บอกนะครับว่าตนเนี่ยเห็นศาลพระพรหมเนี้ยมานานเป็นสิบสิบปีแล้ว ตั้งแต่พ่อตนเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ โดยพ่อก็ใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ กราบไหว้บูชาศาลนี้เป็นประจำเหมือนกัน เวลาที่ชาวบ้านจัดงานทำบุญหมู่บ้าน พ่อตนก็มาร่วมงานด้วยตลอด ส่วนศาลพระพรหมตนก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนตั้งศาลนี้ขึ้นมา เพราะก่อนพ่อจะเสียชีวิตพ่อก็ไม่เคยสั่งอะไรไว้เกี่ยวกับศาลนี้เลย พอตนได้รับมรดกจากพ่อก็ต้องการสร้างบ้านตรงที่ดินบริเวณนี้ พยายามติดต่อหาเจ้าของศาลและพยายามสอบถามชาวบ้านก็ไม่มีใครรู้ว่าศาลพระพรหมนี้เป็นของใคร และตอนที่ตนให้คนมารื้อศาลก็มีชาวบ้านบางส่วนออกมายืนดู ไม่เห็นมีใครคัดค้านอะไร แต่อยู่ๆก็ไปแจ้งความตนในข้อหาลักทรัพย์ศาลพระพรหมแถมจะฟ้องปรปักษ์อ้างที่ดินภาระจำยอมอีกตนก็งง เพราะที่ดินดังกล่าวเนี่ยตนได้มาโดยถูกต้องตามกฎหมาย และที่สำคัญมีคำสั่งปลดที่ดินแปลงนี้ออกจากภาระจำยอมหมดแล้ว มีเอกสารหลักฐานทั้งหมด สุดท้ายครับทั้งสองฝ่ายก็มีการไล่เลียงกันไปถกเถียงกันไปมาแบบไม่จบไม่สิ้นครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับทางฝ่ายของคุณสมพลเนี่ยแหละฮะบอกว่าข้อเท็จจริงหลายอย่างเนี่ยเราไม่รู้มาก่อนว่าที่ดินมันเป็นของเขา เราเข้าใจว่ามันเป็นภาระจำยอมมาตลอดเชื่อโดยสุจริตใจมาตลอด สิ่งที่ต้องการคืออยากให้เอาศาลเนี่ยมาตั้งที่เดิม แต่พอมารู้ว่ามันเป็นที่ดินมรดกที่คุณไก่ได้มา เราไม่ได้เป็นตัวแทนชาวบ้าน เราตัดสินใจแทนไม่ได้ ก็ต้องขอกลับไปคุยกันในหมู่บ้านก่อน ส่วนคุณไก่จะเสนออะไรมาก็ว่ากัน ทั้งนี้นะครับเหมือนเรื่องจะจบครับ แต่แล้วก็มีคนพูดเรื่องค่าใช้จ่ายขึ้นมา สุดท้ายครับพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเองต้องเป็นคนกลางช่วยไกล่เกลี่ยว่าอย่าเอาเรื่องเก่าๆเนี่ยมาคุยกันอีกเลย ขอให้มองไปข้างหน้าจะดีกว่า ว่าจะตกลงกันอย่างไร จะเอาศาลไปไว้ตรงไหน แล้วต้องสร้างบ้านให้ลูกชายคุณไก่เนี่ยเข้าไปอยู่ จะอยู่ได้ไหม ก็ขอให้สองฝ่ายเนี่ยเจรจากันด้วยดี ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในการทำศาลพระพรหมอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าติดขัดตรงไหน ตนช่วยออกให้หมดเลย ส่วนกรณีข้อพิพาทคดีความต่างๆที่สองฝ่ายไปแจ้งความกันไว้นั้น ก็ขอให้ไปถอนซะ จะได้ไม่มีปัญหาอะไรกันอีก